คือยืนยันเลยใช่ไหมว่า112เมื่อวานนี้ แทบจะเรียกได้ว่าเอากฎหมาย112ไปถกกันในสภาแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ผมคิดว่าอย่างนี้นะพี่ยุทธผมมองว่าเห็นไหมฮะการถกเถียงการพูดคุยกันอภิปรายกันในเรื่องของกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยภายใต้ข้อบังคับเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอะไรเลยแล้ววันนี้ผมคิดว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยผมฟังสวหลายท่านก็อภิปรายเนี่ย
อืม
ก็มีวุฒิภาวะแล้วก็มีเนื้อหาสาระแล้วทางเลขาธิการพรรคของเราก็ชี้แจงอย่างมีวุฒิภาวะ
ครับ อืม
เช่นเดียวกันนะครับอะไรที่สวบางท่านบอกมันเป็นเรื่องใหม่ไม่เคยพบไม่เคยเจอ ทางเลขาธิการพรรคก็ชี้แจงว่ามันเคยพบมันเคยเจอแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นความปกติด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แต่มันเป็นความปกติที่อยู่ท่ามกลางความไม่ปกติที่เพิ่งรังสรรค์ขึ้นมาเอง เท่านั้นเองครับเพราะว่าเนี่ยฮะผมว่าทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจดีว่ามาตรา112แล้วก็ เรื่องกระอักกระอ่วนใจต่างๆเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกันในระบบรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาก็ได้ครับ
อ๋อ
ผมว่าเมื่อวานนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะ
อืม
พี่ยุทธจำปี62ได้ไหมครับพอมีการเอ่ยถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ปุ๊บจะถูกปิดไมค์ทันทีเลย
ฮะ ไม่ได้เลย ใช่ฮะ
แต่เมื่อวานนี้ท่านนับดูนะมีคำว่าพระมหากษัตริย์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยโอ้นับไม่ถ้วนแล้วก็พูดอย่างมีวุฒิภาวะแล้วก็พูดด้วยความมุ่งหมายที่ดีด้วยซ้ำไปไม่ได้เป็นปัญหาเลย นะครับ
คือคุณวิโรจน์กำลังบอกว่ามันพิสูจน์ให้เห็นว่าในรัฐสภาหรือสภาผู้แทนหรือวุฒิสภา
ครับ
เรื่องสถาบันเนี่ยพูดได้อย่างมีวุฒิภาวะ
ใช่มันคือเพราะมันมีข้อบังคับอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
ผมว่าทุกท่านอย่างกรณีคุณคำนูนสิทธิสมานเนี่ยฮะ
อืม
ก็ท่านอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับผมใช่ไหมไม่ได้เห็นด้วยกับก้าวไกล
อืม ใช่ครับ
แต่ว่า รับรู้ถึงจุดมุ่งหมายที่ดีร่วมกันแต่อาจจะเห็นต่างกันในเรื่องของวิธีการเท่านั้นเองก็เป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้แล้วก็ใช้กลไก
อืม
ในการลงชื่อหรือว่ายกมือนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาในการตัดสินปัญหาต่างๆอย่างสันติวิธี
อืม อืม อืม
มันง่ายมากเลยครับ
คือคุณวิโรจน์กำลังบอกว่าที่สวบางคนบอกว่าต้องตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้เสนอไม่ให้เอาไปถกกันในสภา เพราะก้าวไกลก็บอกว่าเราไม่ได้ผูกขาดความคิดเสนอเข้าไปจะผ่านไม่ผ่านก็เป็นขั้นตอนของที่ประชุมรัฐสภาต่อไปที่ประชุมสภาผู้แทนต่อไปไม่ผ่านก็ได้แต่เอาปัญหาเนี่ยเข้าไปถกกันในสภาสวเขาบอกไม่ได้เลยต้องตัดไฟเพราะพูดไม่ได้ไม่ให้พูด
ใช่
เมื่อวานนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าพูดได้
เราก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับเราก็ยินดีที่จะรับฟังทั้งความเห็นตรงและความเห็นต่างถูกไหมฮะแล้วประชาชนจะได้ร่วมรับฟังด้วยว่าอ๋อคนที่เห็นตรงเขาคิดตรงเขาคิดตรงกับเราด้วยเหตุผลอะไร
อืม อืม อืม
คนที่คิดต่างเขาคิดต่างด้วยเหตุผลอะไรผมคิดว่า
อืม
คือมันเป็นกระบวนการที่ประณีตและก็รอบคอบที่สุดนะครับแล้วก็เปิดให้ประชาชนมีการ ได้มีส่วนร่วมอย่างน้อยก็คือการรับฟังการให้แสดงการและก็การแสดงความเห็นต่อสาธารณะที่มัน เรียบง่ายที่สุดแล้วอะครับถูกไหมฮะแล้วเมื่อวานนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่เป็นเรื่องที่
อืม
น่ากลัวไม่ได้เป็นเรื่องของปีศาจร้ายอะไรเลยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นความ เป็นอุปทานหมู่ที่มันเกิดขึ้นเองอะเป็นอุปทานหมู่แห่งความเกลียดชังที่เกิดขึ้นเองมากกว่า
อืม
นะครับ
เมื่อวานนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า
ก็เมื่อวานนี้ก็เห็นหารือกันก็เรียบร้อยดี
เมื่อวานนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องอย่างนี้เอาเข้าไปในสภาก็พูดได้ไม่เห็นเป็นปัญหา
ก็ไม่เห็นมีการประท้วงอะไรกันเยอะแยะใช่ไหมครับประธานในที่ประชุมก็อาจารย์วันนอร์ก็ควบคุมการประชุมได้ดีถูกไหมครับเป็นบรรยากาศการหารือที่สร้างสรรค์มากอาจจะมี
อืม อืม
action ที่มันดูจริงจังบ้างแต่ก็ยังทุกอย่างยังอยู่ภายใต้ข้อบังคับถูกไหมครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ตกใจไหมพอคุณชาดาเขาบอกอันนี้ออกกฎหมายเนี่ย ยิ
ยิงคนที่หมิ่น
งคนที่หมิ่น เห็นอ้าปากหวออยู่นะ
มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่มีคนถูกอาวุธสังหารจนเสียชีวิตเนี่ยโดยที่ณวันนี้ยังไม่มีคน รับผิดชอบเนี่ย99ศพมันก็ยัง มีอยู่ถูกไหมครับแต่ว่า
อืม
เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ถูกเรียนรู้และก็ไม่ได้ถูก มีคือไม่ได้มีกระบวนการในการเรียกจิตสำนึกอะไรเกิดขึ้น
อืม
เลยอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอ่ะถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็ต้องยอมรับใช่ไหมตอนนั้นก็เกี่ยวพันกับเรื่องของ การใส่ร้ายโดยเอา สถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาอยู่ในกลไกในการใส่ร้ายใส่ความกันด้วยถูกไหมครับแล้ววันนี้เราไม่ได้เรียนรู้
อืม
จากความสูญเสียในวันนั้นเลยเหรอแล้ว99ศพก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยณวันนี้นะครับซึ่ง
อันนี้คงจะหมายถึง
มันก็ยิ่งกระตุ้นทำให้พวกเราเนี่ยจะต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาให้ได้ต่อไปนะครับ
คงจะหมายถึงย้อนกลับไป6 ตุลาใช่ไหม
ก็ผมว่าก็หลายๆครั้งทั้ง6ตุลานะครับจนกระทั่งล่าสุด99ศพของ วีรชนคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ
อืม
ใช่ไหมมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นอ่ะ
อืมอืม
ที่ตรงนั้นมีคนตายอ่ะ
อืม
และการตายของพวกเขาก็มีความเกี่ยวพันกับการนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาใส่ร้ายด้วยถูกไหมครับอย่างผังล้มเจ้าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
สุดท้ายก็ไปยอมรับกลางศาลว่าเป็นผังกำมะลอที่รังสรรค์ขึ้นมาเองอ่ะถูกไหม
โดยสช
ใช่ไหมแล้วเราไม่ได้เรียนรู้จากตรงนั้นเลยเหรอครับ
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่า มันน่าเศร้าใจอ่ะครับที่บอกว่าเรา
อืม
คุณสามารถที่จะให้สิทธิ์ในการฆ่าคน จากการใส่ร้ายกันได้เหรอ ผมว่ามันไม่ใช่และการใส่ร้ายในเรื่องนี้เป็นการนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาใส่ร้ายกันด้วยอ่ะเรายอมรับแบบนี้ได้เหรอแล้วนี่คือ
อืม อืม
และผมไม่อาจมองว่านี่คือความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้นะ
เพราะ
ผมว่าเนี่ยคือการทำให้ เกิดความกระทบกระเทือนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืมอืมเมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ไม่ได้ลุกขึ้นมาพูดอะไรนอกจากช่วยประท้วงเนี่ย
ก็พอบรรยากาศมันดีครับแล้วก็ผมว่าก็ ให้การประชุมมันไหลลื่นไปนะครับแล้วก็ถกกันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่านะครับ
หมายถึงว่าต้องขึ้นมาตอนที่มันไม่ดีใช่ไหม
มันก็เป็นอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้รับมอบหมายอะไรใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกเราก็ได้รับการมอบหมายทุกคนละผมว่าก็ทำตามการที่ได้รับมอบหมายนะครับ
ครับไม่ที่ผมถามก็เพราะว่า
ขนาดผม นั่งฟังเฉยๆเนี่ยยังเป็นข่าวเลยครับ
ครับที่
นั่งปากหวอนิดเดียวยังเป็นข่าวเลย